มีรายงานจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานออกมาว่าในการพิจารณาคดีม หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยในบางคดีศาลมีคำสั่งไม่ให้นำเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องพิจารณาคดีมาเผยแพร่สู่สาธารณะ ซึ่งพอเค้กอ่านแล้วเค้กก็สงสัยว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยศาลมีอำนาจสั่งแบบนี้ไหมหรือว่าการสั่งแบบนี้มันมีเหตุมีผลมาจากอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
คือ เนื่องจากว่า ศาลเนี่ยมันเป็นอิสระนะ มันไม่ เราก็จะพยายามไม่ออกแบบกลไกอะไรเข้ามาแทรกแซงการทำงานของศาลเพราะฉะนั้นความโปร่งใสที่ที่เกิดจากการ report ตัวเองมันถึงสำคัญนะเพราะฉะนั้นการดำเนินพิจารณาคดีเนี่ย ไม่ใช่แค่โปร่งไม่ใช่แค่เปิดเผยได้นะแต่หมายถึงว่า เอ่อจริงๆมันต้องพิจารณาคดีโดยเปิดเผยนะหมายความว่าจริงๆอย่างพวกเราเนี่ยไปที่ศาลเนี่ยจะเดินเข้าไปห้องพิจารณาคดีไหนไปนั่งฟังกันได้หมด
ได้ไหม ได้ไหมได้ใช่ไหมครับ
ได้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 นะ อันนี้มันคือหลักความโปร่งใสหลักความตรวจสอบได้ก็แปลว่าไม่มีอะไรต้อง ไม่มีอะไรต้องซ่อนนะก็คือห้องพิจารณาคดีมันเป็นที่สาธารณะคุณต้องเปิดให้คนเข้าไปนั่งฟังได้นะ ทีนี้อยู่จริงๆมันก็มีความพยายามที่จะ ควบคุมข่าวสารออกจากห้องพิจารณาคดีการเมืองเนี่ยประมาณหนึ่งอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะ อันง่ายๆที่สุดเลยคือสั่งทนายความห้ามจดนักข่าวห้ามบันทึก
อืม
คือไปไปนั่งเนี่ยถ้าไปจดนี่ศาล
ไม่ได้เหรอ
ศาลดุเลยนะครับเขาก็จะอ้างด้วยความหวังดีก็คือบอกว่าอันนี้เดี๋ยวกลัวจดผิดพอจดผิดแล้วรายงานผิดเนี่ยมันก็เป็นความผิดฐานฐานละเมิดอำนาจศาลนะ ศาลหวังดีก็เลยไม่ให้จดให้รอให้รอข่าวแจกที่เป็น press release ของศาลนะนะหรือว่ารอที่อะไรคำวินิจฉัยฉบับเต็มไปก็ก็อันนี้มันก็คือการควบคุมอย่างหนึ่งถูกไหมคุณไม่สามารถจดทุกอย่างได้ว่าบางทีจริงๆบางทีเวลามันมีการเถียงกันมีการอะไรเงี้ยแทนที่เราจะได้จดเนี่ย เถียงกันจนเสร็จศาลเนี่ยกดอัดไมค์ สรุปแค่ประโยคเดียวเพราะฉะนั้น เวลาเราอ่านคำวินิจฉัยฉบับทางการเนี่ยเราไม่รู้เลยจริงๆข้างในเนี่ยมันมีการ
อืม
สู้อะไรกันแต่ว่าศาลสรุปกลับไปว่าเออ พยานให้การว่าไม่ผิดเออ พยานให้การว่าอ่านแล้วเห็นว่าผิดแต่จริงๆข้างในมันอาจจะแบบ เหตุการณ์จริงมันอาจจะมีการแบบเถียงกันว่าโอ้เยอะแยะอะไรเลยแต่ว่าศาลสรุปอย่างเดียวเออจำเลยเห็นว่าเออพยานเห็นว่าไม่ผิดจบ
มีให้เหตุผลโต้แย้งกัน
ไม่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 มีไม่มีไม่มีไม่มีเอ่อรายละเอียดอะไรนะ ก็มันมีความพยายามคุมกันอย่างนี้อยู่นะจนกระทั่งความพยายามจะพิจารณาคดีลับ ประท้วงกันนะคือจริงๆการพิจารณาคดีโดยลับเนี่ยมีไหมมีนะครับมันมีเอาไว้สำหรับอย่างเป็นการปกป้อง ตัวผู้เกี่ยวข้องจำเลยผู้เสียหายผู้เสียหายไม่ใช่จำเลยนะเช่นคดี ที่เรายกตัวอย่างกันเช่นคดี ความผิดทางเพศ เวลาซักพยานอะไรมัน มันต้องมีการพูดเอ่อ ดีเทลอะไรบางอย่างซึ่ง
ครับ
ซึ่งมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับสาธารณะเพราะไม่ได้เป็นประโยชน์กับสาธารณะเนี่ยก็สั่งพิจารณาคดีลับนะให้มันให้มันจบจะไม่จดด้วยนะอะไรพวกนี้นะฮะทีนี้พอมันเป็นคดีการเมืองนี่สิมันมันไม่ได้คุ้มครองผู้เสียหาย หรือเปล่า นะมันคุ้มครองศาลหรือเปล่าคือศาลอาจจะ ข้างในนะมันอาจจะมีบางอย่างคือคดีการเมืองเนี่ยมันมีการเถียงกันทั้งเรื่องอะไรออกหมายขอให้เรียกพยานหลักฐานอะไรต่างๆซึ่ง หรือแม้กระทั่งการที่ศาล ตำหนินอกบัลลังก์นะแต่หมายถึงว่านอกนอกนอกสำนวนเนี่ย ตำหนิทนายความมีการตำหนิทนายความก็มีมีการดุด่า เอ่อตำหนิจำเลยก็มีอะไรเงี้ยทีนี้พอบอกว่าทั้งหมดเนี่ย ไม่ให้ออก ศาลก็ได้โยนกลไกสุดท้ายที่เป็นกลไกที่สร้างความโปร่งใสความน่าเชื่อถือของกระบวนพิจารณาคือความโปร่งใสเนี่ยศาลก็โยนทิ้งไปแล้วนะ ศาลทำได้ไหมนี่ผมยังสงสัยอยู่ว่าทำได้จริงๆหรือเปล่าที่สั่งห้ามคือไม่ได้สั่งดำเนินคดี แบบลับแต่ว่าสั่งห้ามให้ข่าวสั่งห้าม ห้ามเผยแพร่เนี่ย
เผยแพร่ในที่สาธารณะ
คือ คือเท่าที่ผม ไล่ดูคร่าวๆเหมือนมันไม่มี ไม่มีอำนาจตรงนี้โดยตรงโอเคมันอาจจะไปผูกกับเรื่องว่าอันนี้เป็นการออกคำสั่งอะไรก็ได้เพื่อให้รักษาอะไรบรรยากาศในการ พิจารณาคดีเสร็จแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดไปละเมิดตรงนี้มันเป็นการไป ทำไปขัดขวางการพิจารณาคดีมันก็จะเป็นการละเมิดอำนาจศาลไปนะ แต่ ผมไม่รู้มันเป็นการใช้อำนาจตามกฎหมายที่ถูกต้องตามเจตนารมณ์ที่กฎหมายเขาเขาต้องการหรือเปล่าคือเพื่อแค่เพื่อรักษา ประสิทธิภาพในการดำเนินคดีเท่านั้น
อืม แต่น่าสนใจก็คือจะเป็นคดีการเมืองและโดยเฉพาะคดีหนึ่งร้อยสิบสอง
จริงๆคดีหนึ่งที่ผมจำได้ว่ามีการสั่งพิจารณาคดีโดยลับเนี่ยคือคดีทุ่งใหญ่
ทุ่งใหญ่นเรศวรล่ะ
อืม
อ่าที่นั่งฮอไปยิงสัตว์เลยนะ มันเป็นหนึ่งในไม่กี่คดีที่ผมจำได้ตอนตอนเรียนว่าเออมันเป็นคดีที่ที่เขาเขาสั่งพิจารณาคดีลับนะแต่อันนี้ก็ไม่เหมือนกันอันนี้ก็คือสั่งห้ามห้ามไปสัมภาษณ์ห้ามลงสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทั้งนั้นที่จริงๆก็ ศูนย์ทนายเว็บไซต์ศูนย์ทนายก็เป็น ช่องทางเดียวเลยมั้งที่ถ่ายทอดบรรยากาศในการ พิจารณาคดีออกมาว่าเขาพูดอะไรกันเขาเถียงอะไรกัน ตอนนี้เราไม่มีแล้ว ก็ แค่เป็นเรื่องมืดดำไป
อืม
นี่แปลว่า จะให้สัมภาษณ์พูดอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
นะ
อืม
ไม่ไม่ได้เฉพาะในบริเวณศาลข้างนอกก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่เขาห้ามเขาห้ามไปลงไปเผยแพร่เว็บไซต์สื่อมวลชนอะไรไม่ให้
อืม อืมเพราะว่าที่ผ่านมาเวลามีพิจารณาคดีสำคัญสำคัญศูนย์ทนายจะบันทึกออกมาว่ามีการ
ใช่ใช่ใช่
ให้เหตุผลโต้เถียงกันยังไงบ้างบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเคสก็จะไปตามอ่านเออเคสที่สนใจนั่นแหละซึ่งหลังจากนี้อาจเป็นไปได้ว่าไม่มีให้อ่านแล้ว
มันก็เป็นการทำลายความทรงจำนะคือ
อืม
พอคุณบันทึกไม่ได้มันก็กลายเป็นเรื่องเล่าในความทรงจำ
อืม
ยิ่งนานวันมันก็จะเลือนๆหายไปนะทำให้คนก็จะลืมไปว่าศาลเคยทำอะไรไปบ้าง
ค่ะ พี่วิสุทธ์มีอะไรเสริมไหมคะ
ไม่ผมกำลังพูดถึงถ้าเรื่องทั่วๆไปเวลาบางบางเรื่องที่แบบพยายามปิดลับอ่ะไม่รับ
อืม
เมื่อไหม หรือบางเรื่องที่เขาห้ามพูด
อืม
อย่างนี้ถ้าการเมืองห้ามเรื่องการเมืองห้ามพูดแต่ว่า
ค่ะ
มันมันปิดไม่อยู่แล้วมันก็กลายเป็นเรื่องที่อาจจะ
อืม
หนักกว่าเรื่องความเป็นจริงก็ได้นะในกรณี
อืม ถ้ามองในมุมศาลศาลอาจจะรู้สึกว่าเป็นการลดแรงเสียดทานจากสาธารณะมาสู่ศาลไหมคะ
ก็เป็นไปได้
ใช่ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิ่งที่ผมคิดว่าถ้าอ่านด้วยใจเป็นธรรมเนี่ยก็จะเห็นว่า มันมีสิ่งที่ไม่ตรงไปตรงมากับกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอยู่บ้างนะ ถึงขั้นกับ ไม่ลงชื่อในคำพิพากษาอันนี้หลักความรับผิดชอบนะ มันก็ต้องลงชื่อเพื่อให้รู้ว่าเวลามีมีปัญหาจะไปสาวถูกตัวว่าใครเป็นคนทำคำสั่งใช่ไหม มันก็มีการไม่ลงก็มีนะ การไม่ออกหมายเรียกพยานการโต้เถียง เอ่ออะไรต่างๆเนี่ยก็จะเห็นมันมันมีความไม่ถูกต้องเยอะแยะเต็มไปหมด เอ่อซึ่งถ้าจะลงโทษวันหนึ่งถ้าจะลงโทษก็ลงโทษได้นะ เพราะว่าคุณไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพนะ วิธีการป้องกันตัวเองให้ง่ายสุดเลยคือทำให้มันไม่มีหลักฐาน ใช่ไหมฮะคือคือคือหลักฐานเดียวก็คือศูนย์ทนายนี่แหละที่ชอบจดว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าทำให้หลักฐานมันหายไปแล้วความรับผิดมันก็หายไป
เดี๋ยวไปส่อง
ไปส่อง
เฟซของ
ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ทนาย
ศูนย์ศูนย์ทนายความว่าเป็นยังไงมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่
ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน
<laughs>